สวัสดีครับ ในความขัดแย้งระหว่างประเทศ สมรภูมิรบไม่ได้มีอยู่แค่ในสนามเพลาะ หรือแนวชายแดนที่เต็มไปด้วยเสียงปืนใหญ่ แต่ยังมีอีกหนึ่งสมรภูมิที่ดุเดือดไม่แพ้กัน นั่นคือ สมรภูมิแห่งข้อมูลข่าวสาร ที่ซึ่งชัยชนะไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุน แต่วัดกันที่ว่า เรื่องเล่าของใครจะดังและน่าเชื่อถือกว่ากันในเวทีโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ผ่านมุมมองของประเทศไทย และความพยายามครั้งสำคัญ ในการนำเสนอความจริงในฝั่งของตนเองสู่สายตาชาวโลก ผ่านรายงานของสำนักข่าว CNA เรื่องราวเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อกองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศของไทย ตัดสินใจครั้งสำคัญ ด้วยการเปิดพื้นที่ชายแดน และจัดทริปที่ถูกขนานนามว่า ภารกิจพิสูจน์ความจริง หรือ Fact Proving Mission โดยได้เชิญสื่อมวลชนจากสำนักข่าวชั้นนำทั่วโลก ให้เดินทางมาพิสูจน์ความจริงด้วยตาของตนเอง คำถามสำคัญคือทำไมประเทศไทยต้องทำถึงขนาดนี้ คำตอบก็คือ เพราะก่อนหน้านี้เพียง2 วัน ฝ่ายกัมพูชาได้ชิงเปิดเกมก่อน โดยการพาทูตทหารจากนานาชาติลงพื้นที่ฝั่งตนเอง พร้อมกับนำเสนอภาพความเสียหาย และเรื่องเล่าที่ทำให้ไทยตกเป็นจำเลยในสายตาชาวโลก ดังนั้น ภารกิจของไทยในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การนำเสนอข้อมูล แต่คือการตอบโต้ และทวงคืนความชอบธรรมกลับมา คณะสื่อมวลชนนานาชาติถูกนำขึ้นเครื่องบินของกองทัพ เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษ สิ่งแรกที่พวกเขาได้เห็นคือภาพความเสียหายที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับค่ายทหาร หรือที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ แต่เป็นสถานที่ที่ประชาชนคนไทยใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน CNA ได้ฉายภาพซากปรักหักพังของสถานีบริการน้ำมันปตท และร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ในสภาพพังยับเยินอย่างน่าสลดใจ โครงสร้างเหล็กของหลังคาบิดเบี้ยวหักงอลงมาตองกับพื้น เศษกระจกแตกละเอียดเกลื่อนกลาด ชั้นวางสินค้าที่เคยเต็มไปด้วยของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน บัดนี้ล้มระเนระนาดกลายเป็นเพียงเศษเหล็กและเถ้าถ่านที่ดำเป็นตอตะโก ภาพเหล่านี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทางการไทยต้องการสื่อสารออกไปให้ดังที่สุดว่า นี่ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างกองทัพ แต่คือการโจมตีที่มุ่งเป้ามายังพื้นที่ของพลเรือนชาวไทย จากนั้นคณะสื่อได้เดินทางต่อไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ที่ซึ่งชาวบ้านไทยหลายร้อยครอบครัวต้องอพยพหนีตาย ทิ้งบ้านเรือนและทรัพย์สินที่สร้างมาทั้งชีวิตไว้เบื้องหลัง ภาพของคุณลุงคุณป้าที่นั่งอยู่บนเสื่อผืนบางๆ โดยแววตาสิ้นหวัง ภาพของเด็กเล็กที่วิ่งเล่นกันโดยไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร คือภาพสะท้อนของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับคนไทยในพื้นที่ คุณศักดิ์สิทธิ์สายสมบัติ ผู้สื่อข่าวของ CNA ประจำกรุงเทพมหานคร ซึ่งร่วมเดินทางไปกับภารกิจนี้ ได้ให้บทวิเคราะห์ที่น่าสนใจว่า ทางการไทยต้องการใช้ภาพเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ประเทศไทยคือเหยื่อของการรุกรานจากฝั่งกัมพูชา เพื่อหักล้างเรื่องเล่าที่กัมพูชาพยายามสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ แน่นอนว่า ความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ ความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน อารมณ์ของสังคมไทยในช่วงเวลานั้นค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้ว จากปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองภายในประเทศ และสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ การเกิดความขัดแย้งบริเวณชายแดน จึงเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่สร้างความไม่พอใจ และความรู้สึกชาตินิยมให้ลุกโชนขึ้นมา ในโลกออนไลน์ มีการปะทะคารมกันอย่างดุเดือดระหว่างชาวเน็ตไทยและกัมพูชา เกิดเป็นสงครามน้ำลายที่เต็มไปด้วยข่าวจริง ข่าวลือ และข้อมูลที่บิดเบือน ซึ่งยิ่งเพิ่มอุณหภูมิความขัดแย้งให้ร้อนระอุกันไปอีก คนไทยจำนวนมากรู้สึกว่า รัฐบาลจำเป็นต้องแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวและปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ การจัดภารกิจพิสูจน์ความจริงในครั้งนี้ จึงอาจมองได้ว่าเป็นการตอบสนองต่อแรงกดดันจากประชาชนภายในประเทศด้วยเช่นกัน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด ยังคงมีความพยายามในการหาทางออกอย่างสันติ สิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงท่าทีของไทยได้เป็นอย่างดีคือ การเจรจาเพื่อจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ในสัปดาห์หน้า เดิมทีการประชุมนี้มีกำหนดจะจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญ แต่ด้วยสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อน และข้อกังวลด้านความปลอดภัย ทางการไทยจึงได้ยื่นคำร้องให้ย้ายสถานที่ประชุมไปยังประเทศที่เป็นกลาง นั่นคือประเทศมาเลเซีย และฝ่ายกัมพูชาก็ได้ตอบตกลง การตัดสินใจครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีการเผชิญหน้ากัน แต่ประเทศไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางการทูต และต้องการให้การเจรจาเกิดขึ้นในบรรยากาศที่สร้างสรรค์ที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวที่ CNA นำเสนอได้ฉายภาพให้เห็นว่า ความขัดแย้งไทยกัมพูชาครั้งนี้ มีความซับซ้อนมากกว่าแค่การปะทะกันด้วยอาวุธ มันคือการต่อสู้เพื่อความชอบธรรม การช่วงชิงพื้นที่สื่อ และการควบคุมเรื่องเล่าที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ สำหรับประเทศไทย ภารกิจพิสูจน์ความจริง อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ในการนำเสนอเรื่องราวในมุมของตนเองสู่เวทีโลก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนไทยทุกคนหวังก็คือ การที่ความสงบสุขจะกลับคืนสู่แนวชายแดน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว และเด็กๆไม่จำเป็นต้องรู้จักคำว่า หลุมหลบไฟอีกต่อไป